วัดแม่นางปลื้ม เดิมเรียกว่าวัดท่าโขลง เนื่องจากเป็นจุดที่โขลงช้างผ่านก่อนเข้าพเนียด สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น ซึ่งเคยเป็นวัดร้างมาก่อน โดยมีการเล่าขานต่อกันมาว่า วันหนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรทรงพายเรือมาพระองค์เดียว ท่ามกลางสายฝน พอเสด็จมาถึงกระท่อม เห็นยังมีแสงตะเกียง จึงได้แวะขึ้นมาในกระท่อม เมื่อแม่ปลื้มมาเห็นจึงกล่าวเชื้อเชิญ ต้อนรับด้วยความมีน้ำใจ โดยที่ไม่ทราบว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อรุ่งเช้า พระองค์เสด็จกลับวัง และต่อมาก็ได้จัดขบวนมารับแม่ปลื้มไปดูแลในวัง หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิต สมเด็จพระนเรศวรทรงจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ แล้วเสด็จมาบูรณะวัดร้างเพื่ออุทิศให้แม่ปลื้ม โดยภายหลังวัดมีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามและอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เพราะเคยเป็นที่ตั้งค่ายของพม่าในการจุดปืนใหญ่ระดมยิงเข้าไปในกรุงศรี ดังนั้นพื้นที่บริเวณวัดจึงไม่ได้รับความเสียหายจากสงครามมากนัก จุดเด่นคือบริเวณวิหารหลวงพ่อขาว มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อขาว หรือพระพุทธนิมิตมงคลศรีรัตนตรัย พระพุทธรูป ปรางมารวิชัย พระพักตร์ยิ้มแย้ม ลักษณะสมบูรณ์สง่างาม อีกทั้งยังมีประตูตรงกลางที่เมื่อมองตรงทะลุประตูเข้าไป จะเห็นองค์หลวงพ่อขาวประดิษฐานอยู่โดยตรงประตูกลางแห่งนี้ แต่เดิมเป็นประตูสำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จผ่าน คนทั่วไปไม่สามารถเดินผ่านได้ โดยหลังวิหารมีเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงลังกาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสี่เหลี่ยม บนฐานทักษิณมีรูปสิงห์ปูนปั้นรายรอบ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากจีนและเขมร จึงได้รับความเชื่อเรื่องสิงห์มาว่า เป็นสัตว์แห่งความมีอำนาจ เป็นหนึ่งในสองเจดีย์ฐานสิงห์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ยังคงอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ และสถานที่สุดท้าย คือโบสถ์ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้าบันตกแต่งด้วยเครื่องถ้วยลวดลายต่างๆ ภายในประดิษฐานหลวงพ่อปลื้ม หรือพระพุทธมหาปิติเทวนฤมิตปฏิมากร พระพุทธรูปปางมารวิชัย ลงรักปิดทองรูปลักษณ์งดงาม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น หรือเก่าแก่กว่านั้น